ก่อนอื่นต้องขอขอบขอบคุณทางมหาวิทยาลัยนะครับ จริงๆรู้สึก ดีใจดีใจและก็ภูมิใจนะครับ เพราะว่า ปริญญานี้ผมคิดว่าเป็นปริญญาที่ที่ทางมหาลัยได้ ได้ช่วยดูแล้วก็ช่วยคัดใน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 เรื่องของบุคลากรแต่ละคนนะครับ ผมผมไม่ได้ไม่ได้รู้สึกตัวเองว่าเราเราอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ ที่จะรับปริญญา สิ่งที่ทำมาตลอดก็คือตั้งใจทำแล้วก็ทำให้ดีนะครับ ผลออกมายังไงก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งครับ ต้องขอบคุณทางคณะกรรมการทางมหาวิทยาลัยจริงๆนะครับที่ที่ให้เกียรตินะครับ ให้เกียรติแล้วก็มอบปริญญานี้กับผมครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับทุกท่านครับ ก่อนอื่นก็ต้องเริ่มก่อน ผมเป็นคนเชียงใหม่โดยกำเนิดนะครับ เรียนที่โรงเรียน Prince Royce แล้วก็ ตอนสอบ Entrance เนี่ยก็มีโอกาสที่ได้ไปเรียนที่ทางจุฬาลงกรณ์ที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็ไปได้สอบเนติบัณฑิตไทยก็ไปสายวิชาชีพนะครับ แต่ยังไงก็ยังมีความผูกพันกับทางเชียงใหม่ แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตลอดนะครับ ญาติพี่น้องพี่ๆก็จบที่นี่ ลูกก็จบที่นี่ครับ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นที่นี่ เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็เป็นเสมือนส่วนหนึ่งของของชีวิตของของผมอยู่แล้วครับ ต้องขอบคุณครับที่ที่ที่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมนะครับ ผมก็มาช่วยทางมหาวิทยาลัยอยู่ในหลายๆส่วนนะครับ ไม่เวลา ทางส่วนของคณะกรรมการส่งเสริมครับ แล้วก็ในส่วนอื่นๆครับ ถ้ามีโอกาสครับครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ ชีวิตก็เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นจากการเรียนรู้จากการศึกษา เราเลือกว่าเราเรียนอะไรตามคณะต่างๆนะครับ บางคณะก็เป็นวิชาชีพ บางคณะก็มีโอกาสที่จะขยับไปอย่างอื่น นะครับ เราต้องคิดว่าอันนี้คือพื้นฐานของเรานะครับ เราได้ความรู้แล้ว แต่ว่าชีวิตจริงเนี่ยจะต้องมีการพัฒนา มีการเรียนรู้ บางท่านอาจจะไม่ได้เรียนอย่างหนึ่งแล้วก็ไปทำงานอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นโอกาสในชีวิตนี้มาอีกเยอะนะครับ ขอให้ทุกคนขนขวายโอกาส แต่สิ่งที่จะต้อง ตั้งใจดีๆก็คือว่า ทุกคนจะต้องผมเชื่อในในความดีนะครับ เรื่องในการคิดดีทำดี เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เราเราคิดเนี่ยขอให้อยู่ในศีลธรรม แล้วก็ขอให้อยู่ในเรื่องของ ดีๆ แล้วก็สุดท้ายก็ถ้าสมมุติว่าเราตั้งชีวิตใหม่ได้แล้ว มีมีครอบครัวที่สมบูรณ์ มีหน้าที่การงานดุลอย่าลืมกลับมาดูเรื่องของชุมชน เรื่อง สิ่งที่เราผ่านมานะครับ เพราะว่ายังไงก็ตามเราก็จะต้องยังอยู่กับชุมชนสังคมนี้ตลอดไปนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็สามารถจะช่วยได้ เล็กๆน้อยๆก็ช่วยได้ครับ หรือว่าจะช่วยในเรื่องที่เราถนัดก็ได้ครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับ กับการ เริ่มต้นในชีวิตนี้นะครับ แล้วก็ขอขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนครับ สวัสดีนะครับ โชคดีครับ